ครับ สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผม WutJC บูรพาครับพาเพื่อนๆมาอัปเดตตัวทุเรียนระยะชิดของผมเนาะตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมเดือนที่แล้วผมไม่ได้อัปเดตจริงๆมันครบ 1 ปี 6 เดือนแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 2 สิงหาก็มาอัปเดตเลยแล้วเดี๋ยววันที่ 25 สิงหาผมจะมาอัปเดตให้ที ในช่วง1 ปี 6 เดือน 1 ปี 7 เดือนเนาะ1 ปี 7 เดือน ตอนเนี้ยของผมมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ยให้หมูสังเอ้ยไม่ใช่ ทุเรียนระยะชิดนี่ฮะ ก็แต่งกิ่งช่วงเนี้ยที่มันผมแต่งกิ่งไปเดือนที่แล้วเนี่ยฮะก็เพิ่งแต่งกิ่งไปแต่ว่าไม่ได้ทำคลิป ก็มันก็จะออกโทรมๆนิดนึงแล้วก็เผอิญฝนมันแรงที่ตราดอะฝนมันแรงไปช่วงนึง แล้วผมไม่ได้ต่อระบบน้ำก็เลยแบบจะปล่อยให้ธรรมชาติแล้วฝนเพิ่งตกเนี่ยพายุเข้าช่วงวันสองวันเนี่ยวันนี้ฝนได้ตกมา หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัว1อินทรีย์ดินผสมตัวฮิวมัสใส่แล้วก็อาจจะต้องเสริมตัวเซฟซอยพ่นทางใบด้วยฮะเพราะว่าอาการใบมัน เหมือนจะเหลืองๆแล้วนี่ฮะเพราะว่าขาดการดูแลด้วยก็เดือนที่แล้วจะใส่ก็เลยไม่ได้ใส่เนี่ย2 เดือนห่างปุ๋ยมา2 เดือนแล้ว แล้วก็น้ำเนี่ยมันไม่ค่อยเสมอเพราะว่ามันร้อนร้อนจัดมากเลยนะฝนแต่ร้อนมากเลยผมก็รอฝน สังเกตระบบท่อน้ำผมอะเดี๋ยวผมจะวางหมดอันเนี้ยคือเดินไปช่วงนึงก่อนเดี๋ยวจะวางหมดเลยเดี๋ยวจะวางให้มันอยู่ตรงกลางไง ตอนแรกก็คือผมยังขยับเข้าขยับออกได้เรื่องระบบท่อน้ำยังไม่ได้วางจริงจังแต่เดี๋ยวจะวางแล้วเดี๋ยวจะวางให้มันอยู่กลางตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะให้เขาตีได้2ฝั่งระยะที่ของผมคือ9x3 ผมจะวางช่วงกลางเนี่ยเขาจะได้2ต้นเลย วางตรงกลางกลางกลาง2ต้นหมดเลยนี่ฮะแล้วก็ นี่ฝนเพิ่งจะมาพายุเพิ่งเริ่มจะเข้านี่ฮะ ก็เลยมาอัปเดตแล้วก็ห่างหายไปอยู่พักด้วย ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพิ่งตัดหญ้านี่พ่อตาผมเพิ่งตัดหญ้าไป นี่ฮะมันเป็นใบเพด้วยใบเพแล้วก็เหมือนกับว่ามัน น้ำจะน่าจะไม่ถึงเพราะว่ามันหายไป ฝนหายไปเกือบอาทิตย์กว่าแล้วก็ตกแบบปล่อยๆนิดๆตกแบบไม่อิ่มอะฮะแต่ผมก็ไม่เปิดรดน้ำไงแต่เขาอยู่ได้นะไม่ว่าทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่นะฮะแต่จริงๆผมใช้หญ้ากบโคนผมจะใช้หญ้ากบโคนอย่างเงี้ยกบ แต่นี้พอตัดหญ้าแล้วมันเลยออกมาข้างนอก นี่ฮะ นะฮะเหลืองๆนิดๆแล้วก็แต่งกิ่งไปหน่อยมันก็เลยแบบแลโกนๆเพราะว่าแต่งทรงแล้วไงมันปีฝ่าแล้วไงเขาจะแต่งให้มันได้ทรงเราต้องเลี้ยงกิ่งที่เราต้องการเนี่ยเขาใหญ่ก็มีลูกแล้วผมก็จะเนี่ยแต่งแล้วเห็นไหม จะออกเป็นก้างปลาผมจะแต่งก้างปลาหมดเลยนะทุเรียน ตัวนี้อันนี้เป็นต้นเล็กที่ปลูกไปเป็นหมอนทองปลูกแซมใหม่หมด นี่ฮะ ก็ได้1 ปี 6 เดือนแล้วฮะหลังจากการดูแลเรื่องการพ่นฮอร์โมน ก็จะใช้อย่างพวก น้ำปลาหมักแล้วก็ ฮอร์โมนก็เป็นตัวไอ เซฟซอยตัวนี้ที่ทำอยู่ฮะที่ใช้อยู่แล้วก็แร่ซิลิก้าพ่นป้องกันแมลงแต่ ไม่ได้พ่นเลยเนี่ย2 เดือนเนี่ย <laughs> คือไม่ได้พ่นเลย เนี่ยข้าวผมก็เริ่มออกรวงแล้วอันนี้ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้ว นี่ฮะเป็นข้าวอันนี้ข้าวปลาซิวลายเริ่มออกก่อนข้าวก่ำยังไม่ออกแล้วก็ผมก็ปล่อยเหมือนกันก็คือปล่อยจากธรรมชาตินี่ฮะเริ่มออกรวงอย่างนี้แล้วข้าวผม นี่ฮะ ปล่อยธรรมชาติมันมีเพี้ยกระโดดลงอยู่ช่วงนึงแต่ผมดูว่าเราไม่พ่นอะไรเลยเนี่ยมันจะได้ไหม มันก็หายไปนะมันก็หายไปพักนึงเพราะมันจะลงแค่ช่วงเดียวแล้วก็หายแต่ว่าข้าวอาจจะเสียหายบ้าง นี่ฮะก็คือจะทำให้ว่าเอ้ยมันปลูกกับทุเรียนได้ เนี่ยแล้วก็มีรวงแล้วเดี๋ยวก็จะไล่เกี่ยว อันไหนที่เขาเริ่มแก่เนี่ยก็จะเกี่ยวเป็นช่อๆไปแล้วเดี๋ยวไปเก็บตากไว้แล้วเดี๋ยวจะมาสี นี่ฮะก็วันนี้อันนี้เริ่มปล่อยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ปุ๋ยได้ดีเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะผสมปุ๋ยใส่เดี๋ยวอาจจะทำคลิปสั้นๆให้ไอตัวช่วงที่ผสมปุ๋ยใส่โคนนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูโซนนู้นหน่อยนี่ผมทำเรือตรงนู้นไงเลยไม่มีเวลาลงเลย ก็คือ <laughs> ทำเรือไว้ส่งกุ้งส่งปลาว่าเดี๋ยวจะเปิดอีกช่องนึง เป็นช่องเกี่ยวกับ การหากินของผมในรูปแบบเด็กตาด อยู่ในทะเลอะไรเงี้ยฮะ นี่เรือผมทำเอง ต่อใหม่แปลงใหม่ฮะเป็นเรือส่งเดี๋ยวใส่เครื่อง13แรงนี่ฮะ นี่ฮะดูน้ำน้ำปีนี้น้อยมากเลยฮะ ฝนตกแบบน้ำไม่เต็มบ่อนี่ฮะ ฝนตกน้ำครึ่งนึงก็ อยากเตือนเพื่อนๆเรื่องน้ำนะฮะเพื่อนๆ เตรียมขุดสระขุดอะไรไว้ได้เลยปีนี้เพราะว่าอนาคต ปัญหาเรื่องน้ำจะหนักขึ้นเรื่อยๆฮะเพราะว่าอากาศมันแรงยิ่งเราดูดแต่น้ำบาดาลขึ้นมาแล้วไม่ได้เติมด้วยแล้วฝนยิ่งไม่ค่อยมีด้วยเนี่ยฮะ มันจะมีปัญหาทำให้การใช้น้ำเราเนี่ย มีปัญหาหรือไม่เราอาจจะ เรียนรู้ระบบเรื่องการ ใช้น้ำน้อยอาจจะตีให้มันสเปรย์ให้มันซึมเร็วแล้วก็น้ำมันจะใช้น้อยหน่อย ใช้หัวให้มันเล็กใช้หัวแบบมินิหัวอะไรเงี้ยสเปรย์ให้มันฝอย แล้วน้ำมันจะซึมลงแบบทุกอนูถ้าเป็นน้ำเหวี่ยงเนี่ยเม็ดมันใหญ่เม็ดใหญ่ปุ๊บ น้ำมันอาจจะซึมไม่ลง เลยมันจะไหล ลงไปพอเวลาเม็ดใหญ่ไหมน้ำมันเริ่มเยอะเนี่ยมันก็จะไหลบ่าโดยที่รากทุเรียนไม่ได้กินแต่ถ้าตีแบบสเปรย์ตีฝอยเนี่ย มันจะเป็นเหมือนละอองฝอยเนี่ยมันจะซึมดีแล้วก็จะเก็บน้ำได้นานเนี่ย อันนี้เป็นต้นเล็ก30 บาทต้นนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องรากแล้วแหละ มองแล้วนี่ก็จะไม่ไปอีกแล้วเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนแต่ต้นอื่นก็โอเคอยู่นี่ฮะ ต้นอื่นก็เริ่มเดินละเริ่มมีการแตกใบใหม่ นี่ฮะ แตกใบใหม่ใบเก่าร่วงไป แต่น้ำน่าจะมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่า <laughs> ผมไม่ได้ให้น้ำเลยเขาอยู่กับทุเรียนใหญ่ยังไงก็อยู่เลยอาทิตย์นึงอยู่กันได้ก็อยู่ไปเลย นะแต่เดี๋ยวเขาก็เริ่มดีเนี่ยก็เริ่มมีการแตกแล้ว แต่ใบเก่าใบชุดเก่าเห็นไหมร่วงไปหมดแล้วผมบอกใบชุดเก่าที่ก็ใหญ่ๆมาจากร้านน่ะ ร่วงหมดแล้วแล้วเหลือใบที่ผมดูแลเนี่ยมันจะเล็กเพราะผมดูแลแบบ แนวไม่ใช้สารเร่งมากตรงนี้ไม่ใช้เคมีครับอันนี้ต้น30 บาทที่ทำคลิปไปเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ เนี่ย <coughs> แตกยอดอยู่ วันนี้ก็ถือโอกาสมาอัปเดตให้เพื่อนๆที่ติดตามนะฮะโซนนี้จะดีหน่อยเพราะว่าโซนนี้มันจะอยู่ริมป่า เพราะว่าเขาไม่ได้โดนแดดมากเนี่ยฮะใบจะใหญ่จะสวยนะฮะ จะดีหน่อยสังเกตไหม ใบจะใหญ่จะสวยจะนวลเลย เนี่ยเริ่มแตกดีหน่อย โซนไหนที่ได้แสงแบบบางมีช่วยพรางแสงนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะพอช่วยได้แต่ว่า จริงๆทุเรียนเขาอยู่กับแดดอยู่แล้วแต่นี่ผมมีปัญหาเรื่องผมไม่ได้เปิดน้ำให้เขาแค่นั้นเองถ้าเปิดน้ำเนี่ยมันจะแตกดีมากเลย เนี่ยต้นที่ทำคลิปต้นใหญ่ปลูกทุเรียนต้นใหญ่ก็ยังโค้งงออยู่ เนี่ยสังเกตนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเขาเริ่มมีการแทงยอดใหม่แล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยตั้งตรงมันมีคลิปที่ผมทำว่ามันตั้งตรงแล้ว แรงงองแงงงองแงงหน่อยเพราะว่าแต่งกิ่งไปเนี่ยพอแต่งกิ่งไปมันใช้เวลาประมาณ2 3 4 เดือนเหมือนกันนะฝ่าเขาจะเริ่มดีเพราะกิ่งเขา จะหมดไปแต่ว่าเดี๋ยวพอมันพุ่งแล้วมันจะไปได้เร็วขึ้นแต่มันจะอาจจะงงอยู่ในช่วงหนึ่งที่เราแต่งกิ่งฮะ เนี่ยมันก็เลยแบบโกนๆส้มๆหน่อย นี่อีกต้นหนึ่งที่ปลูกต้นใหญ่ อันนู้นก็ต้นเล็ก30 บาท นี่ปลูกซ่อมไปหลายต้นฮะผมฮะ ปลูกเป็นปลูกตายอย่างเงี้ยทุเรียนมันก็ไม่ใช่ว่าจะรอด 100% หรอก มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าดินเรามันไม่ได้ดินดีด้วยผมไม่ได้ มีหน้าดินอะไรอย่างที่เพื่อนเห็นนะฮะใช้แนวอินทรีย์มาตลอดนะฮะ ธาตุอาหารบางอย่างมันอาจจะน้อยแต่ว่าเราก็เติมบ่อยๆเนี่ยเขาก็ได้กิน แต่สังเกตพวกใบโหระพาใบกะเพราผมโตตลอดอยู่ได้มีกินเนี่ยแต่ทุเรียนนี่งงงงง <laughs> แต่ก็ถือว่ามันก็เติบโตได้อยู่ฮะนี่ฮะจริงๆชุดนี้จะไม่ได้ปี 6 เดือนจริงๆมันจะปี2 เดือนเพราะว่าชุดนี้ปลูกหลังชุดนู้นอ่ะ2 4 เดือน แต่ว่าเป็นพันธุ์รุ่นเดียวกันแต่ผมเอามาเลี้ยงไว้ก่อนแล้วฝ่าจะลงหลุมนี่ หลังจากนั้น4 เดือนอันนี้ ต้นเก่ามีปัญหาผมก็เลยตัดแล้วก็เลี้ยงกิ่งใหม่กิ่งแขนงเนี่ย มันเลยโตดีเพราะว่าระบบราก คือที่ผมสังเกตว่าทำไมถึง เราตัดต้นหลักอย่างนู้นอ่ะอย่างต้นหลักอย่างนั้นอ่ะถ้าไม่ดีแล้วมีกิ่งที่แตกใหม่แต่ว่าให้เลยจากตาที่เสียบนะ ตาที่เสียบขึ้นมาเนี่ยเพราะมันจะเป็นกิ่งพันธุ์เดิม เป็นกิ่งพันธุ์ดีแล้วเราสังเกตว่าถ้า ตามันออกดีมันแตกดีเนี่ย แสดงว่าระบบรากชุดนี้ดีเราก็ตัดต้นเดิมได้เลยเดี๋ยวต้นนี้จะโตเร็วกิ่งนี้จะโตเร็วเหมือนเราทำสาวฮะ แต่เนี้ยมันยังไม่มีตาออกไง สังเกตได้ฮะ ผมก็เลยไม่ได้ตัดเพราะต้นเนี่ยมันจะแกนๆมันจะมีปัญหาแกนๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆใช้เวลาเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ก็เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปฮะมันก็มีแนวทางอีกเยอะเนี่ยอันนี้30 บาทอันนี้ก็โตดีอยู่แตกยอดดีอยู่ เนี่ย โซนนี้ก็สวยอยู่เหมือนกัน เนี่ยโซนนี้ก็สวยอยู่เหมือนกัน เนี่ยใบก็เริ่มจะค่อยๆดีขึ้น จะมีหนอนมีอะไรกินบ้างเราก็จับออกอะไรออกบ้างมันไม่ได้เยอะ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปพ่นยาเคมีได้อย่างที่ผมทำผมว่าไม่ได้พ่นแต่ว่า อย่างเงี้ยมันออกจะเหลืองเพราะว่าผมยอมรับว่าน้ำของผมไม่ได้ให้ แล้วระบบน้ำก็คือยังไม่ได้ต่อให้มันดี ผมก็ทำแบบ <laughs> เรื่อยๆเพราะผมทำทุเรียนผมจะไม่เร่งมาก แต่ก็ให้เขาโตไปเรื่อยๆนี่ฮะ เพราะว่าดินของเรา มันไม่ได้มีแก่นสารอะไรด้วยมันก็ใช้เวลาฟื้นฟูแต่ต้นใหญ่อะดีอยู่ต้นใหญ่นั้นแตกยอดดีสวย นะต้นใหญ่ระบบรากเขาเยอะ มันก็เลยทำให้เขาอยู่ ได้แล้วก็ไม่ได้ให้น้ำอะไรเนี่ยเขาก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เขาอยู่ได้ เนี่ยสภาพทุเรียนเพราะว่าฝนมันก็ตกอยู่เป็นช่วงๆแต่ตกไม่เยอะแต่ว่ามันหายไปเป็นอาทิตย์เหมือนกันที่ตราดนี่ฮะต้นใหญ่ของผมก็แตกยอดดีอยู่ แตกยอดดี ก็วันนี้ถือโอกาสมาอัปเดตตัวทุเรียนระยะชิดของผมก็ โตบ้างเล็กบ้าง ตายปลูกใหม่ไปบ้างเนี่ยฝนตกอยู่ เนี่ยต้นนี้ดีโตดีเลยเป็นกระโดงแล้วมันเวียนเป็นกระโดงแล้วแต่เดี๋ยวผมต้องเอากิ่งอย่างนี้ออก เพราะว่าผมไม่ต้องการให้เขาเป็นกระโดงผมต้องการให้เขาแผ่เป็นกิ่งข้างเนี่ยการดูแลของผมมันไม่ได้มีอะไรมากผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปผมทำง่ายๆอย่างที่เพื่อนทำเนี่ยเพื่อนต้องพ่นยากันตลอดแล้วก็ซีเรียสตลอดผมจะเน้นแต่ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว เดือนจะใส่สัก แต่เดือนนี้ห่างยอมรับว่าห่างเดือนนี้ไม่ได้ทำคลิปว่าจะทำแต่แล้วก็ไม่มีเวลาได้ใส่เนี่ยห่างมาเกือบ2 เดือนแล้วที่ไม่ได้ใส่ จริงๆถ้าใส่ทุกเดือนเนี่ยธาตุอาหารมันจะไปดีกว่านี้ หรือว่า20 วันใส่เนี่ยอ่อยเนี่ยจะเร็วกว่านี้นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ยอมรับว่าขาดการดูแลเรื่องทางดินไป สักรอบหนึ่งมันจะขาดรอบไปรอบหนึ่ง มันก็เลยมีอาการแล้วก็น้ำของผมมัน ไม่ได้ต่อระบบให้มันแบบดีแล้วก็เปิดได้ในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงมันก็เลยแบบมีปัญหาเรื่องเขาไม่ได้ดึงน้ำมาเลี้ยงต้นมันก็เลยทำให้การสร้าง โครงสร้างของเขาช้าไปชะงักไปนิดนึง นี่ฮะ ก็มันก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆได้ถ้าทำคือผมพยายามทำให้มันง่ายแล้วก็ใช้ต้นทุนให้มันน้อยที่สุด แล้วก็การเติบโตของเขา อาจจะมีดีบ้างช้าบ้างมันตามสภาพแต่ดินของผมก็อย่างที่เพื่อนเห็นว่าผมเอาดินก้นบ่อมาทำตลอดเอาขึ้นมาทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือน ดินเดิมๆที่มีหน้าดินเนี่ยแล้วมาปลูกเนี่ยเวลารากเดินเนี่ยจะไปได้ไวมากสวยมากอย่างที่โซนข้างบนของผมที่ถ่ายไปนะอันนั้นอ่ะดินมันเริ่มดีขึ้นเพราะอันเนี้ยมันได้แค่ปีฝ่าตามอายุทุเรียนเลยที่ผมปลูกเลยเอาขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่มีหน้าดินหรอกก็ปลูกจนทุเรียนโตได้ขนาดนี้แหละ นี่ครับเพราะตรงนี้จริงๆมันเป็นบ่อเป็นสระน้ำที่ยืนอยู่นะเป็นสระน้ำทั้งหมดเลยแล้วผมก็เอามาถมสระทั้งหมดเลยถ้าเพื่อนติดตามผมมาจะเห็นผมแต่เริ่มแรกเลย แต่มันมีชุดนี้ที่โตดี <laughs> ชุดตรงกลางนี่ฮะโตดีอยู่ ก็ประมาณนี้ก่อนครับ ก็ยังไงฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่ติดตามกันมาตลอดบางครั้งก็ ไม่มีเวลานะทำคลิปมันก็ <laughs> ทำนู่นทำนี่หลายอย่าง ก็อาจจะตอนเนี้ยมันมีคลิปเยอะก็ให้เพื่อนๆค่อยๆเลือกดูของกลุ่มเพื่อนๆที่ทำทุเรียนนะพยายามเลือกดูของจริงแล้วก็จะได้เอามาปรับใช้ในสวนได้ของผมก็ทำในแนวของผมเพราะมันไม่ได้มีอะไรมากสวนทุเรียนฮะก็แค่ใส่ปุ๋ยดูแลให้น้ำพ่นฮอร์โมนพ่นอะไรแค่นั้นเองถ้าเป็นแนวเคมีก็พ่นยาป้องกันแมลงใส่ปุ๋ยตามรอบแล้วก็ ดูแลเรื่องการให้น้ำทุเรียนเล็กบ้างก็มันก็ดูแลไม่ยากทุเรียนใหญ่ก็ในรอบทำใบอาจจะเสริมพวก อาหารเสริมเข้าไปตรงนั้นก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับฝนตกจะแล้วครับสวัสดีครับ